ครับสวัสดีครับวันนี้มาเหมียวครอบครัวมามานะครับ วันนี้ ผมก็จะมา แกะกล่องแล้วก็รีวิวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ พอดีสั่งปัตตาเลี่ยนมาอีกแล้วครับปัตตาเลี่ยนมาสั่งมาจาก โอ้สั่งไว้นานนะครับสั่งจากต่างประเทศมาจากประเทศจีนนะครับ สั่งจากประเทศจีนมาก็ สั่งทิ้งไว้นานแล้วตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วนะครับ จนนี้ จนลืมไปแล้วว่าว่าสั่งไว้ตอนนี้เขามาส่งเพิ่งมาส่งวันนี้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนนะครับ ในการจัดส่ง เหมาะสมกับคนที่ไม่รีบนะครับ ถึงถึงจะสั่งอ ของจากต่างประเทศนะครับ ตอนนี้จะเป็นปัตตาเลี่ยน ยี่ห้อ WMARK นะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูของ ในกล่องกันเลยว่าจะมี รูปร่างหน้าตายังไงฮะ นี่ก็มารีวิวใต้ร่มมะม่วงนะครับชิวๆตอนกลางวันแต่ก็ค่อนข้างร้อนวันนี้ โอเค อันนี้ ไปดูกล่องกันเลยครับ ว่า จะมีของอยู่ภายใน จริงไหมนะครับ นี่นะครับ กล่องพัสดุที่เพิ่งได้รับมานะครับ อ่าก็ห่อถุงมา ชั้นนอกก็เป็นถุงกันกระแทกนะครับนุ่มๆหน่อยมี บับเบิ้ล กันกระแทกหน่อยแกะเลยผมแกะแบบ นี่เลยไม่ต้องอะไรมากเป็นไกลเก่าๆแกะอีกเลยนะครับ ใช้เวลาในการจัดส่งนานแต่ นี่ครับโอ้โห ตรงปกหรือเปล่าต้องดูภายในแต่ในกล่องในกล่องนี้ใช่เลยนะครับ เป็นกล่องยี่ห้อที่ ตามปกที่ลงไว้นะครับ สั่งจากร้านค้าออนไลน์นะครับนี่ WMARK ตัวนี้ครับ เห็นรูปร่างหน้าตาน่าใช้นะครับ นี่กล่องก็มีการกระแทกถุงมานี้แล้วก็กล่องนะครับนี่ ดูตัวกล่องนะครับ ก็มีรอยบุบ นิดนึงก็คงโอ้โห จะมาถึงนะครับ หลายขั้นตอนนะฮะ ตรวจมาหลายขั้นตอนเข้า ก็จะมาถึง WMARK นะครับนี่ WMARK โมเดล นี่ เอ็น จี หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ โอ้ ตัวนี้ความแรง เจ็ดพัน นะ เจ็ดพัน อาร์ พี เอ็ม โอ้มอเตอร์แรงนะครับ มีจอมอนิเตอร์ด้วย กล่องก็ ดูดีนะครับ ดูดีเลย ดูดีเลยแหละ ดำดำเข้มๆเท่ๆนะครับ โอเคไปแกะดูข้างในดีกว่าว่า มีอะไรบ้าง มีของแถมอะไรให้เราบ้างนะครับ แกะกล่องดูนะครับ แกะกล่องโอ้โห กล่องภายในครับ ดู ของภายในก็ดูดีนะครับ ดูหรูดูแพงดูดีนะครับ นี่ราคา หลักร้อยนะครับ จะได้กล่อง หน้าตาน่าใช้เลยเชียว แกะข้างในดูของแถมแล้วก็ดูของครับ มีไหมโอ้ เปิดมา หน้ากล่องนั้นอันแรกเลยก็เป็นคู่มือครับ เล่ม ใหญ่เชียวนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีฟันรองมีสายชาร์จ โอ้ แจ่มๆครับ ว้าว ก็มีคู่มือนะผ่านไปแล้วก็มี ตัว กล่องหุ้มพลาสติกอ่าตัวเนี้ยมา ชั้นหนึ่งนะครับกันกระแทกแล้วตัวกันกระแทกข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับ กันกระแทกตัวปัตตาเลี่ยนอีกทีหนึ่ง แล้วมีฟันรองครับเบอร์สี่ สามมิลโอ้ฟันรองค่อนข้างแข็งดีนะครับโอเคเลยแหละ เบอร์สามสิบมิล เบอร์สองหกมิลนะครับ เบอร์หนึ่งสามมิล แล้วก็มีแปรงนะครับแปรง แปรงขัดทำความสะอาดนะครับ เล็กๆหนึ่ง แล้วก็สายชาร์จตัวนี้เป็นสายชาร์จ นี่ สายชาร์จ ห้าโวลต์นะครับ หนึ่งพัน เอ็ม เอ โอ้โหมีอะแดปเตอร์ power adapter นะครับแถมมาให้เลย เป็นหัวชาร์จเฉพาะเลยนะครับ อ่ะโอเคอุปกรณ์ของแถมก็ มีประมาณนี้เลยก็มีประมาณที่ให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับก็มีฟันรองต่างๆเรามาดูตัวปัตตาเลี่ยนเลยอ่าไปเร็วๆกันเลย ผมชอบผมดูแบบจากรูปแล้วมันดูแบบ ดูหรูดูสวยดูแพงดูเท่ครับนี่ ดูความเท่ครับเดี๋ยวผมเอาของแถมใส่ แยกนี้นะครับ ดูปัตตาเลี่ยนนะครับ โอ้ดูดูเท่ครับความเท่ความ ว่าสวยนะครับ มันดูเท่ๆทึบๆตอนนี้ก็ผิวสัมผัสเป็น อ่า ผิวแบบ เทาครับสีเทาด้านๆสี ขัดเงาอ่าตรงนี้เงานะครับเป็นสีขัดเงาแล้วก็ตรงนี้เป็นสีเทาๆด้านๆนะครับสี สีเทาด้านนะครับ ตัวเลื่อนก็ตัวปรับฟันตัวเลื่อนฟันปรับฟันจะไม่มีตัวล็อกนะครับ จะแบบเลื่อนอย่างนี้เลยตัวนี้เป็นฟันเฟสนะครับฟันเฟสชั้นเดียวเนี่ยแกะดู แกะดูปุ๊บ แกะแล้วนะครับ เออลืมไปตัวนี้ไม่มีเขาไม่มีแถมน้ำมันนะครับไม่มีน้ำมันหล่อลื่นให้นะครับ เออต้องไปเอาน้ำมันหล่อลื่นเรามาใส่เองนะครับ ดูครับฟัน ฟันเฟสเป็นยังไงนะครับดู อาจจะยัง ไม่ไม่ลื่นเท่าไหร่นะครับเราต้องไปหยอดน้ำมันอีกทีหนึ่งให้ดูฟัน นี่เป็นฟันเฟสชั้นเดียวนะครับ โอ้ น้ำหนักถือว่าไม่เบาแล้วก็ไม่หนักครับกำลังดีอันนี้กำลังดีจริงๆ บอกว่ากำลังดีนะครับ สองร้อยกว่ากรัมนะครับ ถือว่า ไม่หนักไม่เบา พูดง่ายๆก็คือตัวนี้ จะเบากว่า วี จี อาร์ สีทองอ่าที่ผม ซื้อมาใช้ตัวแรก แล้วก็จะหนักกว่าตัว K K M อ่า เค เอ็ม เจ็ดศูนย์หก เจ็ด แซด อ่าที่ผม รีวิวไปอ่าคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็ใช้ก่อนหน้านี้ไปนะครับ สั่งมาก่อนหน้านี้ไปนะตอนจะเบาเบากว่าเพื่อน ในสามตัวนี่เพิ่งมานี่ก็คือ WMARK ตัวนี้ จะ อยู่กลางๆนะครับอยู่กลางๆแล้วน้ำหนัก ถือว่าโอเคจับถนัดมือเลยนี่สวยนะเท่ ออกเท่ๆนะตัวนี้ดูเท่ๆ ผมชอบตรงสีสันแล้วก็ตัวนะ ตรงมีตรงนี้มีสัญลักษณ์มียี่ห้อ WMARK ด้วยตรงใบ ใบมีดตัดนะใบตัดนะครับแผ่นใบตัดของ ปัตตาเลี่ยนนะครับนี่ เห็นไหม นี่ดูใกล้ๆ นี่นะครับ ฟันนะฟัน ตัวนี้เป็นฟันฟันเฟสนะครับ ฟันเฟสชั้นเดียวนะครับ นี่ เลื่อนให้ดูเพิ่มเพิ่มเลื่อนให้ดูครับ นี่ครับ จะคมหรือจะคมหรือไม่คมยังไงก็ต้องไปทดลองครับทดลองทดสอบ ในการตัดผมจริงๆครับว่าจะ คมไหมใช้ดีไหมแรงขนาดไหนแรง เหมือนที่ระบุในคู่มือไหมที่บอกเจ็ดพัน เจ็ดพันรอบนะครับ อ่ะเรามาฟังเสียงกันครับ จะฟังเสียงกัน จะเปิดเสียงกันนะ แล้วก็ดู ตัวนี้แบตโอ้แบตก็ชาร์จมาให้เราร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับตัวนี้จะเป็น มีตัว ไฟ L อ่า แอล อี ดี นะครับ บอกเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ มีไฟมีไฟดิจิตอลนะครับ บอกเปอร์เซ็นต์แบตด้วยนะครับในตรงนี้เท่ๆเลยนี่แดงๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยชาร์จมาเต็มเลย ที่เสียงก็ประมาณนี้ครับฟังดูครับ เราก็ค่อนข้างจะ ดังนะปกติทั่วไปนะครับก็นะฮะเสียงก็จะประมาณนี้เลยครับ เสียงและความแรงครับ รูปร่างหน้าตาวัสดุถือว่า ผมว่าคุ้มนะครับกับราคา คุ้มค่าหน้าตาน่าใช้เลยนี่ นี่ที่ชาร์จแบต เสียบแบตนะครับ อืมน้ำหนักกำลังดีนะตอนนี้กำลังดีเลยไม่เบาไม่หนัก อยู่กลางๆอยู่กำลังแบบจับถนัดมือนะครับ นี่ ดูครับ เท่ๆนะครับ โอเคยังไงผมก็คงต้องไปหยอด หยอดหยอดน้ำมันหน่อยอาจจะเสียงอาจจะเงียบกว่านี้อาจจะลื่นกว่านี้ด้วยนะครับ จะต้องไปลองตัดให้ดูว่า เดี๋ยวผมจะลองไปตัดให้ดูรีวิวการตัดให้ดูว่า ตัดแล้วมันจะดีไหมตัด คมตัด แรงไหมเครื่องแรงตัดง่ายไหมตัดดีไหมนะครับ เดี๋ยวจะ โอเคเดี๋ยวไปดูการตัดนะครับ นี่ก็จะเป็นการรีวิว ตัดด้วย WMARK NG หนึ่งหนึ่งห้านะครับนี่ไทย skinhead นะครับไถให้ดูนะครับ ไถเลยครับ จัดเต็มครับต้นซ่าให้ลูกชายครับ ช่วงนี้หน้าร้อนครับเราเอามาตัดสั้นๆไปเลย skinhead ลองทรงไปเลยครับ skinhead fade เลย เนี่ยการใช้งานจริงนะครับไถจริง ปัตตาเลี่ยน WMARK นะครับ เอ็น จี หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ ทดลองกับหัวลูกชายนะครับสุดที่รักนะครับป้าป้าป้าเลย เกลี้ยงเกลาเลย ลองฟันเบอร์สองนะครับที่ใช้ตัวนี้ ครับลูก ครับ นะ แรงใช้ได้เลยแจ่มเลย โอ้แต่การใช้งานระยะยาวก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะครับ ก็คลิปนี้เป็นการไถจริงๆนะครับตัดจริงรีวิวจริงๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอไถผมลูกชายให้นวลเนียนกว่านี้ก่อนนะครับ skinhead ลองทรงนะครับ fade นะครับ fade ลองทรงนะครับตามสไตล์นะครับ มะเมียมะเหมียวครอบครัวมาครับ ครับสวัสดีครับ